สวัสดีค่ะ คลิปนี้ปุ๊กจะมาสอนตะเข็บ Flat Lock สามเส้นเข็มซ้ายนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำสำหรับการโพ้งตะเข็บ Flat Lock สามเส้นเข็มซ้ายก็คือ เราจะต้องเอาเข็มขวาออกนะคะ ใส่เฉพาะเข็มซ้ายไว้ หมุนน็อตให้แน่นนะคะ เวลาที่ใส่เข็มเสร็จแล้ว อ่ะ ตัวนี้ใส่เข็มซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลืมบอกไปเทคนิคของการใส่เข็ม เข็มมีด้านกลมกับด้านแบน ให้เราเอาด้านแบนเข้าหาตัวจักรแล้วก็ดันให้สุด จะใส่เหมือนเข็มจักรเย็บผ้าทั่วไปนะคะสำหรับตะเข็บ Flat Lock สามเส้นเข็มซ้าย ตัวด้ายที่เราจะใช้กันก็จะเป็นด้ายเส้นสีน้ำเงิน สีแดง และด้ายเข็มซ้ายสีเหลือง ตัวตะเข็บ Flat Lock เข็มสามเส้นเข็มซ้ายตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับผ้าหนา เพราะว่าเข็มซ้ายอย่างที่ปุ๊กเคยแนะนำไปแล้วว่าความกว้างของตัวตะเข็บอาจจะมีความกว้างประมาณเจ็ดมิล เวลาที่เราเอามาโพ้งตกแต่งผ้าหนาจะค่อนข้างสวยมาก ดูอีกทีนึงเส้นสีเหลืองปุ๊กปรับความตึงด้ายไว้ที่ศูนย์ เส้นสีน้ำเงินปรับไว้ที่ห้า เส้นสีแดงปรับไว้ที่เลขแปด ดันสลักสำหรับโพ้งตัวนี้นะคะ เอาไว้ที่ตัว N เพราะว่าเราจะทำการโพ้ง ระยะตัดปุ๊กหมุนไว้ที่ ห้าจุดห้า ก่อน ห่างตัวนี้ปุ๊กจะหมุนไว้ที่ สองจุดห้า เวลาหมุนให้ดูที่จุดที่ตรงตัวเครื่องตรงกับจุดที่ปุ่มหมุน ปุ่มด้านล่างตัวระดับฟันจักรเวลาส่งผ้าก็เหมือนกันนะคะ ให้หมุนที่จุดที่ตัวจักรตรงกับตำแหน่งจุดก็คือเลขหนึ่งตรงนี้ เวลาที่เราจะโพ้ง Flat Lock สามเส้นเข็มซ้ายเราจะปรับไว้ที่หนึ่ง การโพ้งตะเข็บ Flat Lock สามเส้นเข็มซ้ายของปุ๊กตะเข็บนี้จะเป็นตะเข็บที่ใช้ในการตกแต่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราโพ้งเราจะใช้ผ้าด้านผิดกับผ้าด้านผิดสองชิ้นประกบกัน เอาด้านถูกใส่เข้าไปใต้ตีนผี อย่าลืมเอาตีนผีลงก่อนเริ่มโพ้ง ถ้าเป็นปุ๊กนะคะ ทุกครั้งที่ปุ๊กจะเริ่มโพ้งปุ๊กจะหมุนปักเข็มลงไปใต้ด้านล่างของจักรก่อน ตัวตะเข็บของจักรโพ้ง Flat Lock แบบสามเส้นเข็มซ้าย ตอนที่เราโพ้งออกมาเราจะยังดูไม่ออกว่าตะเข็บสวยหรือไม่สวยยังไงนะคะ จนกว่าเราจะใช้มือดึงผ้าด้านถูกสองชิ้นแยกออกจากกันแบบนี้ ปุ๊กกางผ้าออกแล้วก็ดึง ถ้าสวยแปลว่าตัวตะเข็บของผ้าสองชิ้นตรงนี้จะต้องเนียนเหมือนเป็นผ้าชิ้นเดียวกัน ไม่ห่อและไม่ย่นสำหรับท่านไหนที่อยากจะทำตะเข็บโพ้งสามเส้น Flat Lock ด้วยเข็มขวา ก็แค่เปลี่ยนจากเข็มซ้ายนะคะ เอาเข็มซ้ายออกแล้วก็ใส่เข็มขวาเข้าไป แต่อย่างที่บอกนะคะว่าตัวตะเข็บ Flat Lock สามเส้นเข็มขวา มันไม่เหมาะกับผ้าหนา มันจะเหมาะกับผ้าบางถึงจะสวย ตรงนี้เราอาจจะต้องปรับจากอีกนิดหน่อยนะคะสำหรับท่านไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานจักรหรือการปรับจักรโพ้ง bernette B หกสี่ Air Lock ตัวนี้ ก็สามารถสอบถามเข้ามาตามช่องทางที่เราขึ้นเป็นข้อความให้ด้านล่างนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของ Bernina Thailand ด้วยค่ะ